กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนถูกหลอกเซ็นสัญญาเงินกู้
โอ้ลุงอ้วนครับ ผมจะทำยังไงดีอ่ะ ผมไปกู้เงินเข้ามาแค่ 3,000 แต่เจ้าหนี้บอกว่าผมกู้มา 30,000อ่ะ ตอนกู้เงินผมก็เซ็นกู้เงินไว้อยู่นะ แต่ทำไมเงินมันถึงเพิ่มได้ละเนี่ย ไม่เข้าใจจริง ๆ เลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ถูกหลอกให้เซ็นสัญญาเงินกู้หรือเปล่าเนี่ย เอกสารมีไหมอะและแกได้อ่านข้อความก่อนเซ็นหรือเปล่า
ไม่ได้อ่านนะสิก็ตอนนั้นอ่ะผมร้อนเงิน
นั่นไง
เลยรีบๆเซ็นอย่างเดียว เซ็นปุ๊บรับเงินปั๊บก็ออกมาเลย ไม่เห็นได้กระดาษอะไรกลับมาเลยล่ะลุง
ปกติแล้วการกู้ยืมเงินต้องมีเอกสารการกู้ยืมที่เซ็นชื่อผู้กู้และเจ้าหนี้ไว้ด้วยกันค่ะ การที่ในเหลิมกู้เงิน 3,000 บาท แต่ยอดเงินที่เจ้าหนี้ทวงเพิ่มขึ้นเป็น 30,000 บาท เป็นไปได้ว่าเจ้าหนี้มีเจตนาหลอกให้ในเหลิมเซ็นสัญญาเงินกู้ แล้วเขียนจำนวนเงินเพิ่มในภายหลัง หากกู้เงินแล้วเจ้าหนี้ให้เซ็นชื่อในเอกสารที่ไม่มีข้อความใด ๆ หรือลงตัวเลขแต่ไม่ลงจำนวนเงินเป็นตัวอักษรไว้ ห้ามเซ็นชื่อเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินที่ถูกต้อง และเจ้าหนี้สามารถฟ้องร้องเรียกเงินกับเราได้ตามกฎหมายนะคะ ที่สำคัญเราต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินของเราให้ดี จะได้ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินจนเป็นภาระเดือดร้อนในภายหลังค่ะ
ต่อไปเองจะเซ็นชื่อในกระดาษอะไรไม่ใช่แค่เงินกู้อย่างเดียวนะ เอกสารทุกอย่างที่ต้องเซ็นชื่อของเองเนี่ย เองต้องอ่านเอกสารหรือดูให้ดีๆก่อนด้วย แล้วก็อย่าลืมเอาเอกสารหลักฐานการกู้ยืมกลับมาด้วยนะ จะได้ไม่โดนหลอกอีก
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้